ราคาทองวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกเจ็ด เทียบราคาปิดสุดท้ายเมื่อวานนี้ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำนำมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยราคาขายออกทองรูปพรรณวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ร่วงลงแล้ว สี่ร้อย บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้าย ของวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท สำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่บาทละ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท จุดยี่สิบ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot อยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสามจุดห้าศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ